สวัสดีครับ เป็นที่จับตามองอย่างมากนะครับ ในช่วงไม่กี่ปีหลังมานี้สำหรับความสนิทสนมกันเป็นพิเศษระหว่างหวงจื่อเทาศิลปินนักแสดงหนุ่มจีนอดีตสมาชิกบอยแบนด์วง เอ็กโซ วัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับ กับสวีอี้หยางดาราศิลปินไอดอลวัย ยี่สิบห้า ปี โดยเธอคนนี้ซึ่งอยู่ในสังกัด แอลเตา อินเตอร์เทนเมนต์ ที่ก่อตั้งโดยหวงจื่อเทานั่นเอง ประเด็นล่าสุดที่ชาวเน็ตจีนแชร์ภาพกันอืออึ้งก็คือภาพที่หวงจื่อเทาและสวีอี้หยางร่วมโต๊ะดินเนอร์ในภัตตาคารแห่งหนึ่ง และหนึ่งในผู้อาวุโสของโต๊ะก็ยังมีคุณแม่ของฝ่ายชายนั่งอยู่ด้วยนะครับ ไม่เท่านั้นหวงจื่อเทากับสวีอี้หยางซึ่งนั่งอยู่ข้างกันดูเหมือนว่ากำลังสวมแจ็คเก็ตที่แมทกันอีกต่างหากอีกด้วย งานนี้หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าสรุปนี่คือพาฝ่ายหญิงไปพบคุณแม่แล้วหรือก็แค่พี่น้องในสังกัดที่พากันไปทานข้าวด้วยกันหรือ หลังจากก่อนหน้านี้ถูกจับตาถึงความสนิทสนมกันตั้งแต่ในรายการจวง สองพันยี่สิบ หรือโปรดักต์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เวอร์ชันจีนนั่นเองนะครับ ที่ฝ่ายหญิงไปร่วมแข่งขันในนามตัวแทนของค่ายของหวงจื่อเทา ส่วนฝ่ายชายก็ไปเป็นหนึ่งในเมนเทอร์ และก็มีโมเมนต์หยอกล้อที่แสดงถึงความซี้กันให้เห็นหลายครั้งนะครับ รวมทั้งมีข่าวช่วงต้นปีว่าทั้งคู่ถูกปาปารัสซี่เก็บภาพตอนนั่งรถคันเดียวกันตอนไปถ่ายงานที่หางโจว ถึงแม้หนุ่มหวงจื่อเทาจะยืนยันผ่านการไลฟ์สดว่าค่ายของผมนั้นอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัว ดาราศิลปินหญิงในค่ายต่างก็เป็นเหมือนน้องสาวของผมทั้งนั้นครับ สำหรับหวงจื่อเทาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกก่อตั้งของวง เอ็กโซ ดีบิวต์เมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อนจะฟ้องฉีกสัญญาอำลาวงเมื่อปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับ ขณะที่สวีอี้หยางก็เคยเป็นเด็กฝึกในค่ายเดียวกันกับวง เอ็กโซ ที่เกาหลีใต้ช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ก่อนจะย้ายมาอยู่ในสังกัดของหวงจื่อเทาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตามข่าวก็บอกว่าถ้าเธอยังคงอยู่ที่เกาหลีก็มีสิทธิ์ได้ดีบิวต์กับเกิร์ลกรุ๊ปวง เอสปา อีกด้วย และเมื่อปีที่แล้วเธอเพิ่งมีผลงานแสดงนำในซีรีส์เรื่องรักเหนือกาลเวลาให้ชมกันอีกด้วยนะครับ ครับก็มาคอยจับตาดูกันต่อไปนะครับ ระหว่างความสัมพันธ์ของหวงจื่อเทาและสวีอี้หยางนะครับ